สวัสดีค่ะเอสุรภาค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะมาดูนวัตกรรมใหม่ของไทยท๊อปนะคะสำหรับเครื่องสีข้าวรุ่นนี้เราเรียกว่ารุ่นท็อป
ท็อปเซเว่น
ซีอาร์ ท็อปเซเว่นนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปเซเว่นแต่ว่าลูกเล่นใหม่ของเราอย่างนี้นะคะก็จะมีตัวลำเลียงข้าวนะคะหลายคนจะบ่นว่าปวดหลังเจ็บหลังนะคะไม่สามารถยกกระสอบข้าวขึ้นมาได้เพราะว่าเครื่องสีข้าวค่อนข้างสูงนะคะเราก็เลยดีไซน์นะคะเครื่องลำเลียงข้าวที่ชื่อว่ารุ่น
ใช่ครับ
ที เค เจ็ดเจ็ด นะคะสำหรับตัวลำเลียงข้าวตัวนี้ก็จะมีมอเตอร์แยกมาต่างหากนะคะสามารถลำเลียงข้าวได้เจ็ดสิบห้าถึงหกร้อยกิโลกรัมต่อชั่วโมงนะ
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย
สีวันเลยได้เท่าไหร่
คะจะง่ายสำหรับเพื่อนๆคนไหนแบบว่า
ชั่วโมงละ
ไม่อยากยกข้าวให้มันปวดหลังปวดเมื่อยนะคะ
สองร้อยแปดสิบกิโลกรัมประมาณนี้
นี่นี่ตัวนี้ที่ว่าสองหมื่นเจ็ดนี่มันอันอันไม่เกี่ยวแค่
อันนี้คือทีเคเจ็ดเจ็ดนะคะราคาของตัวลำเลียงข้าวนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทแล้วก็ตัวนี้คือรุ่น ท็อปเซเว่นนะคะดูดูก่อนได้เลยก็ได้ค่ะ ดูดูดูได้ค่ะอันนี้ก็เป็นรุ่นท็อป ท็อปอ่ะเข้ามาได้ค่ะเข้ามาเชิญค่ะ
เดี๋ยวผมจะได้โฆษณา
เอามาอยู่อยู่ จะได้โฆษณาให้เนาะอันนี้ก็คือลูกค้าที่มาอยู่หน้าร้าน
หมู่หมู่ผมทำนาเยอะนะ
อ๋ออยู่อยู่ที่ไหนคะ
จากอยุธยาครับ
อ๋ออยู่อยุธยานะคะนี่ก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นตัวนำไปนำร่องไป้ให้นะครับ
ได ค่ะอันนี้คือลูกค้าของเรามาจากอยุธยานะ
ไม่มีที่เทข้าวเลยเหรอ อะไรนะครับไม่มีกะละมัง
ครับ
คะมาเดินทางมาตั้งแต่กี่โมงคะ
เทข้าวเลย
ขอวาโทรมาจาก กุ๊กไก่อะ
อ๋อมาหาแอดมินกุ๊กไก่นะคะก็เดินทางมาดูด้วยตัวเองนะคะตอนนี้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วใช่ไหมคะทางอยุธยา
เสร็จหมดแล้วแต่ว่า
เสร็จหมดแล้ว
จะซื้อไปลองสักเครื่องหนึ่ง
อ๋อนี่ค่ะดูการสาธิตของรุ่นท็อปเซเว่นได้เลยค่ะอันนี้ก็จะสีข้าวโม่บดคัดพันธุ์ข้าวได้และรำที่ได้ออกมาจะเป็นรำอ่อนนะคะแต่ว่าเราจะออกแบบตัวลำเลียงข้าวตัวนี้เราจะทำเหมือนสายพานสมัยก่อนแต่เราจะไม่ดึงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามทั้ง นี่ทั้งชุดแค่ไหนครับที่ว่าสองหมื่นเจ็ด
นี่แหละค่ะตัวนี้ตัวเครื่องชุดนี้ค่ะสีข้าวโม่บดคัดพันธุ์ข้าวอันนี้คือ
แค่นี้
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาทค่ะ
อ่า อันอันนี้อันนี้ต้องต่างหาก
อันนี้หนึ่งหมื่นค่ะแยกต่างหากอันนี้หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยใช่ค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วอันนี้หนึ่งหนึ่งหมื่น
ห้าพันเก้าร้อยค่ะ
บวกเบ็ดเสร็จก็เท่าไหร่เนี่ย
<laughs> บวกไปเสร็จช่วยบวกให้หน่อยค่ะ
อ๋อ
อยากได้กลับไปเลยไหมคะ
ป๊อก ขอแค่สองหมื่นเจ็ดแค่นี้
มาดูมาดูเครื่องตัวนี้ค่ะ
แค่นี้เอากระสอบแบกใส่เอา
<laughs>
แต่ว่าเพราะมันไม่มีตัวนี้เนี่ย
อ่าไม่มีตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ก็คือตอนนี้กำลัง
เข้าใจอันนี้ก็ไปสีเยอะสีเยอะสีส่วนเยอะได้
เอ่อใช่ค่ะสีเยอะแล้วเหมือนเขารับจ้างรับจ้างรับจ้างสีค่ะแต่ถ้าเป็นแบบครัวเรือนของเราธรรมดาเราก็จะเป็นรุ่นรุ่นนี้เลยค่ะ
อันนี้เขาสีชั่วคราวแค่เออใช่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รุ่นท็อปเซเว่น
สอง
อ่าลองบวกหนึ่งเจ็ดพันเก้าร้อยบวกหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบวกหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยค่ะ
สองหมื่นเจ็ด เก้าร้อย สี่เก้าตลอดเลยนะ
ใช่ค่ะเลขเก้าเก้าหน้าค่ะราคาอยู่ที่สองเอ่อสี่หมื่นสามพันแปดร้อยบาทค่ะ
สี่หมื่นสาม อ๋อสี่หมื่นสามพัน
ก็ไม่ถึงห้าหมื่นหรอกค่ะ
เนี่ยทั้งชุดอ่ะ
เนี่ยค่ะทั้งชุดเนี่ย
แต่ต้องมีข้าวขาย
อันนี้มีตัวลำเลียง <laughs> แต่ว่าคือตอนนี้ต่างชาติเขาเขาต้องการ
ไม่ถ้าถ้าถ้าแกเอาแค่นี้แกก็ต้องแบกใส่
ใช่ค่ะ ต้องแบกใส่แบกแบกได้อยู่ยังแข็งแรงเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
ดูดูสภาพอย่างนี้เตะปิดดัง
แล้วถามก่อนเดี๋ยว ไหนๆเขาก็ตั้งใจมาซื้อแล้วถาม
ค่ะ
เครื่องนี้อะไร
ไปส่งอยุธยาได้เท่าไหร่
ราคาเดิมเลยค่ะ ส่งให้ฟรี
อ่าอย่างนั้นเออจะคุยก่อนไงเพราะเอามาวาง
อ่าส่งให้ฟรีนะคะ
คุยกับกุ๊กไก่อะเขาบอกว่า
ค่ะ
ไปส่งไอ้ส่งนั่นแต่ว่าถ้ามาเอาเองเนี่ยผมบอกรถสี่ประตูแล้วผมของมีไปได้แต่ผมถ้าคิดส่งฟรีให้ไปส่งเถอะแต่มีของ
อ๋อ มันมัน ก็คือมาดูแล้วให้เราส่งไปให้ก็คือฟรีนะ
อ่า เพราะผมมา
ค่ะ
ได้ครับ
งานมางาน
ค่ะ
ก็จะเป็นรถขนส่งเอกชนนี่แหละครับส่ง
หลาน
ค่ะ
ไปครับ
ได้เลยคุยก่อน
เป็นขนส่งเอกชน
ให้ให้เลขบ้านนี่บ้าน
บ้านใช่ที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะแจ้งกับแอดมินกุ๊กไก่ได้เลยนะคะก็คือรถสี่ประตูไม่น่าจะได้เนาะ
มันไม่ได้แล้วของมันเต็ม
ไม่น่าจะอ๋อมีของด้วยนะคะก็คือ
ไปช่วยงานหลัก
ค่ะไปอ๋อ
มันไม่ใช่รถเปล่า
ไปช่วยงาน
เดี๋ยวเท่าไรเนี่ยเนี่ยไม่เกี่ยวเท่าไหร่
แล้ว
ชุดนี้สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยค่ะ
รถรถไหนมันนะ
ลดได้ไหมคะถ้าซื้อหน้าร้านแล้วขนกลับไปเองเราลดให้อยู่
ไม่ใช่กันเลย
แต่ แต่ถ้าให้เราส่งให้ไม่ได้ลดนะคะ
ก็ก็จะเป็นราคานี้ครับ
ค่ะก็เป็นราคาเต็มเลยเนาะ
สองหมื่นเจ็ดพัน
เจ็ดพันเก้าร้อยค่ะ
เก้าร้อยนี่สองหมื่นแปดเนี่ย ยอนหน่อยเดียว
จะให้สองหมื่นแปดก็ยินดีค่ะทอนให้หนึ่งร้อยบาท เอาขนาดที่จังจังหวะที่ลูกค้า
จริงจริงเอาไปโชว์ตัวแรก
นี่นี่มันเท่า
อยุธยาก็ต้องลดให้นะตามหลัก
ฮะ เนี่ยเท่ากันป่ะ
โปรโมทด้วยไง
เอาอยุธยา
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เหมือนมันเหมือนกันป่ะเนี่ยนี่ที่เห็นเนี่ยมันเหมือนป่ะ
จริงถ้าถ้า
อ่าตัวนี้กับตัวนั้นคนละรุ่นแต่ว่าไอตัวนี้จะดีกว่ามีคัดพันธุ์ข้าวแต่ตัวนั้นซีอาร์
เราไปทำขายหรือขายก็น่าจะ ไอ้นี้เขาต้องทำอ๋อ
เซเว่นไม่มีคัดพันธุ์ข้าว
หมด เหลือแค่
นี่นี่ดีพาดีไปขึ้นโน้น
ค่ะ อันนี้ดีกว่าอันนี้ครบครบเซตกลับไปอยุธยาคิดถึงไทยท๊อปแน่นอนค่ะ
ใจผมก็เอาดิ
เออพวกเห็นงงเลย อ๋อนี่
พอนี่ไม่ได้มอเตอร์หรอกมอเตอร์
นี่มันเล็กกว่าอีก
อ่านี่ก็เล็กกว่าค่ะใช่
อะไรของจีนนั่นเลย
มอเตอร์ของโรงงานเนี่ยนะครับ
อ่ะตัวนั้นจะเป็นรุ่นซี อาร์ เซเว่นสี
เท่าไหร่ มีราคาไหม
ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย
มันเป็นของโรงงานมัน
ค่ะจะเป็นสีข้าวกับโม่บดจะไม่มีระบบคัดพันธุ์ข้าวแ
อ๋อที่โรงงานนี่เลยเหรอ
ใช่ครับมันเป็นของโรงงาน
ต่ถ้ามีคัดพันธุ์ข้าวจะต้องเป็นท็อปเซเว่นค่ะสองหมื่นเจ็ดพันเก้า
อันนี้เป็นแบรนด์ของไทยท็อปครับ
เราก็ไป
อ๋อแบรนด์
ร้อย
สีข้าวเฉยๆนะ
ท็อปเลย
ใช่ครับ
อืมถ้าสีข้าวเฉยๆมันก็
เราไม่ได้คัดอะไร
นี่มอเตอร์ยก
จะมี มันก็จะมีสีข้าวเฉยๆเราเรียกว่ารุ่นท็อปมินิหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยค่ะ
มอเตอร์อยู่ สี่พันแปดครับ สี่พันแปดครับ
ไม่ใช่เราเนี่ยไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
ไม่พูดถึง
อ่า
เราไม่ได้
เราไป
ค่ะ
ได้ถูกถูกถูกเงินหน่อยแล้ว
ใช่ ค่ะ
เผื่อไป
แล้วก็
แล้วก็
ทำไอ้
กิน
ถูกลงมาใช่
ที่ว่าดูดน้ำอ่ะได้ไหวไหมดูด
ค่ะ
อืม
ท่อวิทน้ำอ่ะ
มันขึ้นกับความต้องการของลูกค้าว่าต้องการระดับ
ไฟไฟอ่ะ
ไม่ใช่ผม
ไหน
เพราะไฟมันสองร้อยยี่สิบอยู่แล้วแต่ว่า
จะเนี่ย พูดตรงว่าผมจะเอาข้าวเนี่ยไปสีสีเอาเอา
ไปดึง ท่อ
อ๋อ
ปลาให้ต้มให้ปลากิน
วิทน้ำอ่ะ ห้าแรง
อ๋อ
แล้วไม่ได้
ไหม
เรียกว่าสี
ต้องต้องบดด้วยไหมคะต้องบดด้วยสิถ้าปลายปลาย
แต่ว่ามันจะมีหม้อแปลงหรือเปล่า
แล้วก็พูดถึงแล้วข้าวสารเนี่ยเราเราแยกไว้แล้วคนกินเนี่ยอย่างปลายข้าวเล็กปลายใหญ่ลำแล้วเราให้ให้ปลา
ข้าว ใช่ อ๋ออ๋อให้ปลา
เนี่ยเราต้องการนี้เราเอาพอนั่นพอแล้ว
ค่ะ ตอนนี้รุ่นท็อปมินิมีสินค้าไหมคะ
เดี๋ยวไป
ไอรุ่นท็อปมินิที่สีข้าวอย่างเดียว
รถ
มีมีอยู่ครับ
มีมีค่ะมีค่ะ
ครับผม
เอาไม่ใช่ผมจะไปสี คัดไอ้ไอ้ปลาด้วยแล้วเอาข้าวไม่ไม่ได้
ไม่ไม่ได้บดใช่ไหมครับ
โอ้ป๊อก แกเชื่อเหรอแก
ไม่อันนี้อันนี้คัดข้าวไง
สมมติว่า เดี๋ยวได้คัดเหรอไม่ได้สีเหรอ
คัดพันธุ์ข้าวด้วยสีข้าวแล้ว
คัดพันข้าวด้วย
อ๋อคัดด้วย
โม่บดด้วย
เราจะเอาสีอย่างเดียว
ก็นั่นแน่แกเพิ่มตังค์อีกหน่อยแกเชื่อเหอะ
ถ้าถ้า
เนาะ
อันนี้มัน
เผื่ออนาคตอยากทำ
มันไม่ใช่เผื่ออนาคตอะไรรุ่นนี้มันรุ่นล่าสุดเขาต้องทำ
เออ
นี่รถนี่นี่นี่มาตรฐานเหรอ
ดีฟ้า แล้วแล้วก็ห้าแรง
อ่า ใช่ค่ะ
มอเตอร์มันคนละ
อ๋อ
มอเตอร์ห้าแรง
อย่าง เพิ่มเงินอีกหน่อย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวช่างเราจะสาธิตให้ดูว่าสีออกมามันจะเป็นยังไงอ่ะ
ไปดูสามแรง
มันไม่ใช่
ไปดูสามแรง
อ่ะ
อ๋อเข้าใจเลยมันต้องดี
อ่ามอเตอร์ห้าแรงนะ
มันจะเป็นสี่กับห้าครับ มันจะเป็นสี่กับห้า
คุณภาพมันคนละอย่าง
มันจะเป็นสี่
นี่
อันนี้ห้าครับ
แรงกับห้าแรงนะ
เดี๋ยวถ้าเกิดดีอ่ะข้าวมันถูกก็สีขายก็ได้
อ่าโอเคเดี๋ยวใช่ใช่
สีกับแพ็คขายห้าโลอ่ะ
แต่ว่าเขาสีข้าวขายเยอะนะคะ
เอาทำ พี่ต้องใช่ตัววันข้างหน้าน่ะไม่ทำตรงนี้มันดีอ่ะ
ลูกค้าเริ่มแบบว่า <laughs> นี่นะคะเป็นลิฟต์
ใช่ก็ต่างกันใช่
ลิฟต์ปล่อยข้าวเนี่ยนะ
อันนี้เข้าใจ
อันนี้สบายเลยไม่ต้องแบกเนาะ
ถ้าไม่ทำก็หาก็ทำได้แต่มันจะทำไม่ได้ราคา
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต่างชาติเขาเขาเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ เขาบอกว่าเขาไม่อยากมายกกระสอบข้าวค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวตังนะต้องมีปริมาณด้วย
แล้วก็ต้องปล่อยให้พอเหมาะค่ะ
ต้องขีด ต้องขีดต้อง
ใช่ อ่ะมามาดูด้านนี้ค่ะลำลำไปดูลำเป็นหลัก อันนี้มันลำลำจะเป็นลำอ่อนเลยค่ะ ระบบลำจะเป็นลำอ่อนเลย
อ๋อ เข้าเราฝักแกบไม่มีแล้วบดแกบมาเป็นลำเลย
ใช่ค่ะเป็นลำอ่อนเลย ชั่วโมงนึงก็สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยแปดสิบกิโลกรัมข้าวเปลือก
แต่อยู่ที่ข้าวด้วยนะครับบางทีถ้าข้าวตาก
ค่าไฟชั่วโมงละห้าบาท
แห้งเกินอย่างเงี้ยมันก็หักง่าย
ค่ะ ชั่วโมงละห้าบาท
ถ้าชื้นก็หัก
ราค่าไฟ
ตากไม่แห้งก็หักถ้ากรอบก็หัก
ข้าว เก็บข้าวข้าวต้องไปดีอะไร
ใช่ครับ
ข้าวก็จะออกมางาม
แค่แค่ อะไร
เม็ดดำดอกหญ้าดำเล็กๆมันก็จะถูกดูดออกอะค่ะ
ผม เลี้ยงปลาอ๋อผมเขากินนี่ก็คนปลากินตัวละ
รุ่นนี้มันดีมันนิ่งแล้วมันก็ไม่ดังเสียงไม่ดัง
ถ้าเลี้ยงปลาเอาแบบนี้ดีกว่าถ้าถ้าข้าวเราแห้งแล้วเราไม่ต้องสีก็ได้เอาไปใส่ฝักบดบดให้เลย
นะ
การ
เราเอาไปใส่ฝักบดเป็นบดเป็นนำออกมาให้เลยก็ได้ถ้าเป็นข้าวเราไม่สวยจริง
ใช้งานประมาณ
ไม่ใช่ผมไปต้มเนี่ย
ก็คือสองปีตะแกรงสีข้าวมันจะเริ่มพังแต่ขึ้นกับว่าลูกค้าใช้สีทุก
ๆอ๋อต้องต้มด้วยใช่ไหมครับ อ๋อ
ได้
วันไหม
เอาเป็นแบบชั่วโมง
ผมว่าไอ้แยกอ่ะ
ประมาณประมาณ
ผมจะเป็นภาษีนะ
ประมาณ ประมาณ
ประมาณสักกี่ชั่วโมงต้องมีการเปลี่ยนเปลี่ยนอะไร
ไอ้แยก แต่มันก็ก็ดีอย่างมันมันได้ใหญ่กว่า
อ๋อ
มันก็ใหญ่กว่ามันก็
ถ้าเป็นตะแกรงสีข้าว
บรรยากาศก็ขึ้น
อันนี้ก็
ใช่ครับ
สามพันชั่วโมงแนะนำให้เปลี่ยนค่ะค่ะ
อ่าใช่ใช่ต้องถามตรงนี้
แต่ตัวนี้
ค่ะค่ะ
คือแบบน้อง
ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
เป็นชั่วโมงไปเลย
รำอ่อนให้ปลาก็จะเป็นเนี่ยครับ
ใช่ใช่
เพราะบางวันอาจจะเยอะหรือ
ใหญ่
ค่ะใช่
น้อยนะ ก็ออก
สี่หมื่นเท่าไหร่เมื่อกี้สี่หมื่นแปดหรือเปล่า
หอม อยุธยาข้าวหอมแบบนี้หอม
มีนี่มัน
อันนี้รำมันก็
กลิ่นหอมออกมาเลย
กองเลยเหรอ
จะได้รำแบบนี้เลยครับ
กองได้ตัว
หอมมะลิค่ะหอมมะลิสุรินทร์
ถ้ารำเลี้ยงปลาประมาณนี้พอดีครับ
ได้ตัว
ค่ะ
เออ
อีกประมาณกี่ชั่วโมงก็ต้องเปลี่ยน
อันนี้หกพันชั่วโมงค่ะ
ประมาณชั่วโมง
ค่ะค่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามันจะมีตัวสีข้าวกล้องอันนั้นสีข้าวกล้องได้สีข้าวขาวได้ ค่ะ
เอาไม่พอแล้วนะ
ถอดออกแล้วครับ
ข้าวสวยใช่
ใช้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยเหรอเนี่ย
หลายอย่างค่ะครบเลยสีข้าวโม่บดคัดพันข้าว ครบ
มีแล้วแพง
อันนี้เข้าท่าแล้วลำมันเป็นลำอ่อนด้วยค่ะลำมาเราไม่ต้องไปบดอีกเลยฝั่งนู้น
ไม่มันจะดีอย่าง แพงกันหน่อยก็จริงแต่ว่า มันจะครบ
ครบครบ
ไอ้ไม้ก็อยู่กับ
วงจร
วงจร
ตัวคนช่วย
อันนู้น
เราไม่ต้องมาซื้ออะไร
ไม่มีใครช่วยหรอ
อันนู้นมัน
option เสริม
เดินไป
สองหมื่น
อะไรเงี้ย
พูดไปก็
อันนี้สองหมื่น
เสียงก็เข้ากล้องถ่าย
สองหมื่นสอง
ห้าสอง
ยังไงได้
พัน
สอง
สองหมื่นสองเพิ่มอีก
ห้าพัน
อีกห้าพัน
ลูกค้าก็ไปถามเรื่องวิทย์น้ำเรื่องอะไรอีกไม้ก็อยู่นี่อีกคนหนึ่งก็ถามเรื่องเครื่องสีข้าว
ได้ โอ้นี่ข้าวสวย ตัวนี้มันจะมีระบบดูดดอกหญ้าออก
เสียงแทรกหากัน
มันจะไม่ให้
ก็เลยอยู่ค่ะ
เด็ดเม็ดดำๆเล็กๆก็จะไม่ไป
เนี่ยเราข้าว ต้องดูข้อมือดีนะครับต้องเปลี่ยนมือไม่ใช่เขามีข้อมือข้อข้อมือ
มีคู่มือให้ มีใบรับประกันให้ค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นเมื่อไหร่นะกินไปนะ
สี่หมื่นสามพันแปดร้อยค่ะ เนี่ยชุดลิฟต์ด้วย ลิฟต์เลย
สี่หมื่นสามพัน
แปดร้อยค่ะ
รถไหนที่เราไม่ต้องแบก
ไม่ต้องไม่ต้องแบก
แต่อย่างเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องสีข้าวขายมั่งแล้ว
สี่หมื่น
แพ็คแพ็ค
สี่หมื่นสามพันแปดร้อยบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปก่อนหนึ่งตัวเดี๋ยวถ้ามาตัวสองต้องลดให้ผมแล้วผมตาขับมาผมเชื่อ
ค่ะ อุตส่าห์มาจากอยุธยาเนาะ
ไปโปรโมทด้วยนะเพราะผมอยู่ข้างทางถ้าผมไปอ่ะถ้าผมมาอีกเครื่องนะ
อ่า
เอาเรื่องจริง
นี่นี่สวยสวย ข้าวสวย อันนี้ก็กินได้ข้าวที่สอง นี่ปลายข้าว
ยา
เดี๋ยวเลิกทำนาแล้วถึงก็ขายนาดีกว่า โปรโมทให้ด้วยนะเดี๋ยวต้องร้อยผมเนี่ย
อย่าอย่า อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube นะคะ Surapa Saengsawang
รู้ว่าต้องรู้ให้ว่าเอาเรื่องจริงนะเพราะผมที่ผมอยู่ติดถนน
เห็นไหมก็
ติดถนนติดที่มันอย่างนี้นะ ติดอย่างนี้
อ่าโอเค
จะเอาเลยไหน
ไอ้แม่กันนี่
ไม่มีเลยเอาครบเลย
ครบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าสี่หมื่นสามพันแปดร้อยเลยเหรอคะ
แปดร้อยอย่าไปเอาเลย
น้องแบมมาดู
รถไปครับรถไป
ว่ากันร้อยลูกไหน
น้องแบมมาดู
ผู้จัดการไปไหน
คุย คุยกับผู้จัดการกุ๊กไก่
มาขายยังไงแปดร้อยอย่าเอาเลยรถหน่อย ผมตา
เอาไปเอามาจะเอาลิฟต์ไปด้วย
ผมตามาใจโอ้โห
เอาไปเอามาจะเอาลิฟต์กลับไปด้วยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกตรงเดี๋ยวมาติดตามให้อีก
ได้ได้ได้
เออ
ขอบคุณนะคะ
อ่าโอเคนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าก็ซื้อทั้งตัวเครื่องนะคะ พร้อมกับลิฟต์นะคะไปด้วยราคา สี่หมื่นสามพันแปดร้อย นะคะ แต่ถ้าซื้อเฉพาะรุ่นท็อปเซเว่นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ ยังไงลูกค้าคนไหนสนใจโทรมาสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า ห้า สาม สอง เก้า หก หก นะคะ สนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทุกคลิปให้เอที่ช่อง Surapa Saengsawang ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ